ใครกำลังมองหาไฟฉายไปตั้งแคมป์นะ เราแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ น้องสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะ เป็นไฟฉาย เป็นที่เปิดขวด เป็นไขควง เป็นมีดด้วยนะ และก็สามารถใช้สำหรับจุดไฟได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทางด้านหลังนะคะ นี่นะเขาจะเป็นแบบนี้นะ สามารถเปิดมานะ เอาไขควงออกมาใช้ได้นะคะ จะมีปากแบนกับไขควงแฉกให้นะคะ นี่แล้วใส่อย่างเงี้ยค่ะ นี่นะ น้องก็จะกลายเป็นไขควงแล้วนะ และตรงนี้นะคะเขาจะมีใบมีดนะ เอาไว้สำหรับตัดเชือกอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะเป็นที่เปิดขวดนะคะ แล้วก็มีหูสำหรับห้อยกับกระเป๋าได้ด้วยนะ และตรงนี้นะคะจะเป็นช่องสำหรับชาร์จแบตนะคะ ใช้หัวชาร์จแบบ Type C นะคะ และส่วนช่องตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้จุดไฟได้เลยนะ นี่นะ จุดใบไม้ติดนะคะ ใครไปตั้งแคมป์เนี่ย อันนี้โคตรเหมาะเลยนะคะ ดีมากเลย และในส่วนความสว่างของแสงไฟนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นไฟแบบสว่างสุดเลยนะคะ น้องสว่างมากเลยนะ แล้วก็เป็นวงกว้างนะคะ นี่นะ แล้วก็เป็นแสงแบบหรี่นะคะ แล้วก็เป็นแสง warm ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็หรี่แบบ warm ได้นะคะ แล้วก็เป็นแสงสีแดงนะคะ เผื่อเอาไว้ไปติดท้ายรถได้น้องมีแม่เหล็กทางด้านหลังด้วยนะ แล้วก็เป็นไฟฉุกเฉินนะคะ และสำหรับตัวนี้นะ สายตั้งแคมป์เนี่ยไม่ควรพลาดจริงนะ ครบจบในตัวเดียวเลยนะ ใครอยากได้เดี๋ยวเราติดตะกร้าไว้ให้นะคะ